สวัสดีเชอ
เป็นไงบ้างพี่แล้วรถหนูอะ
อ๋อพี่ขับรถไปต่างจังหวัดอะไปอวดเพื่อนหน่อยหนึ่ง แต่โคลนมันติดเต็มรถเลยอะพี่เลยจอดอยู่นู่นอะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูให้เขาไปล้างก็ได้สบายมากว่าแต่พี่เหอะเพิ่งเข้าเมืองมามีอะไรให้ช่วยก็บอกได้นะ
อืมดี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 ขอบใจนะ นาพี่นี่ได้ลูกสาวทั้งเก่งทั้งใจดีเลยเนาะ งั้นพี่ไปก่อนนะ ที่รักปะ ระวังหน่อยนะ อืมเชอ รถคันเนี้ยไม่ไหวเลยนะมันนั่งไม่สบายเลยอ่ะพี่ขับรถกลับจากจังหวัดอ่ะถนนมันเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะมากเลยอ่ะแล้วเด้งไปเด้งมาพี่ไม่ชอบอ่ะ มันจะอ้วก
พอดีหนูซื้อมากะขับแค่ในเมืองก็เลยไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นน่ะ
ช่วงล่างก็ต่ำถนนบ้านนอกมันก็ไม่ดีอ่ะเนี่ยขูดไปเยอะเลยไปเช็คเองแล้วกันนะ
บอกแล้วให้ขับช้าๆหน่อยไม่ฟังนะ ดูสิทำรถเขาเสียหายอะมีเงินจ่ายเขาไหมล่ะ คอยดูนะเขายังอยากจะช่วยเราเลย
ดูเธอพูดเข้าดิขับรถมันก็ต้องมีกระทงกระแทกกันเป็นธรรมดาป่ะและอีกอย่างอ่ะเงินแค่เนี่ยเชอมันไม่แคร์หรอกใช่ป่ะ เชออย่าถือสาพี่สะใภ้เธอเลยนะ เอางี้ถ้ามันแพงมากอ่ะ เดี๋ยวพี่หาเงินมาจ่ายให้ก็ได้
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร รถหนูอะมีประกันเดี๋ยวหนูจัดการเรื่องนี้เองได้พี่สองคนอะอย่าทะเลาะกันเรื่องนี้เชียวนะ
ได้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  เห็นไหมผมบอกแล้วว่าเชออ่ะเขาไม่คิดเล็กคิดน้อยเรื่องแบบนี้หรอกงั้นไปก่อนนะ
เอ้า ไวน์แดงที่ฉันให้ไปเอาอ่ะ
หลังรถไม่มีอะไรเลยค่ะท่านประธาน
ฮัลโหลพี่พี่เห็นไวน์แดงหลังรถหนูปะ
อ๋ออ๋อพี่ลืมบอกไปอ่ะคราวก่อนพี่ไปเจอพ่อตามาไม่ได้ซื้ออะไรไปเลย แล้วที่บ้านนอกอ่ะก็ไม่มีห้างอะไร เห็นหลังรถมีไวน์แดงอยู่อ่ะก็เลยเอาให้แกไปเลยทำไมอ่ะ จะมาต่อว่าพี่เพราะว่าแค่หยิบไปไวน์แดงไปสองขวดเนี่ยนะ
เปล่าค่ะ หนูก็แค่ถามเองแค่นี้นะคะ
ท่านประธานคะสองขวดที่เขาหยิบไปใช่ที่ท่านประธานฝากคนซื้อจากต่างประเทศหรือเปล่าคะ
ก็ใช่ แต่ช่างมันเถอะเรารีบไปซื้ออย่างอื่นให้ประธานจริงกันเถอะเขารอเราอยู่
อ๋อเชอยุ่งอยู่ปะ
ไม่ยุ่งค่ะมีอะไร
รถที่ให้พี่ยืมไปคราวก่อนอ่ะพี่ให้น้องแฟนพี่ใช้นะใบสั่งเพียบเลยอ่ะฝากจ่ายด้วยนะอ้ออีกอย่าง หลานลุงอ่ะเขาจะแต่งงานเขายืมรถเราอ่ะพี่รับปากแทนเราไปแล้วนะเออแล้วเดี๋ยวโอนตังค่าน้ำมันให้น้องแฟนพี่ด้วยนะ น้ำมันมันแพงอ่ะ พี่ไปละ
เดี๋ยว ที่หนูช่วยพี่อ่ะเพราะว่าหนูเห็นเราสองคนเป็นญาติกันแต่ถ้าพี่ยังได้คืบเอาศอกแบบนี้ต่อไปก็ไม่ต้องมาเสนอหน้าให้หนูช่วยเหลืออะไรอีก
นี่พูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะเราเป็นญาติกันปะจะไม่ช่วยเหลือได้ไงอ่ะ
ออกไป ทุกคนอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ด้วยนะคะ